สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ ST หรือว่ากองหน้าสายตอกแบบเฉพาะแบบคนที่แบบว่าชอบแบบวิ่งกระฉูดกระฉูดใช้ skill ตวัดชิ่งด้วยส้นแล้วก็วิ่งอย่างเดียวนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วนักเตะที่เป็นกองหน้าแบบสายตอกเนี่ยมันจะมีคุณลักษณะพิเศษก็คือจะมีตัวที่ มีความสูงไม่ถึงแล้วก็จะตอกได้ แล้วก็มีตัวที่มีความสูงที่ถึงก็คือสูง 184 ขึ้นไป ยิ่งมีพลังแฝงเลี้ยงเร็วเนี่ยจะทำให้นักเตะคนคนนั้นนะครับมีการตอกที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไล่ไปจากงบเยอะแล้วก็งบกลางแล้วก็งบน้อยเลยนะครับ เป็น 10 ตัวนะครับ ที่มีการตอกที่ดีที่สุดละที่ผมจะหาได้แล้วก็ค่าพลังโคตรสวยเลยนะครับ ไปดูกันครับ อันดับหนึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็จะเป็น R9 เม็ดส้มอย่างเงี้ยส่งทุกคนสงสัยทำไมมันมีแต่ R9 R9 ครับ R9 เนี่ยมีความสูงที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็คือขาดไป1เซนนะครับ แต่มีลักษณะการตอกที่ มี speed ต้นที่พุ่งกว่าชาวบ้าน ถ้าเกิดใครเล่น R9 จะรู้ว่า R9 เวลาตอกเนี่ยมันจะไม่เหมือนคนอื่นๆนะครับ ก็คือมีลักษณะพิเศษก็คือตอกแล้ว speed ต้นคือพุ่งเลย ก็คือถ้าเกิดมันได้ตอกคือไม่ต้องตามครับ R9 ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นักเตะตัวอื่นที่ไม่ใช่ R9 แล้วสูงประมาณเนี้ยจะตอกแล้ววิ่งช้าครับ ถ้าลองไปดูตัวอื่นอย่างเช่นพวก ซูเกอร์อะไรพวกนี้จะตอกแล้วไม่เร็วเหมือน R9 นะ R9 มัน bug มากๆครับเวลามันตอกแล้วมันวิ่งไวก็เม็ดส้มก็คือใครแบบว่าเบื่ออีซักอะไรอย่างเงี้ยอยากอัพเนี่ยเม็ดส้มสีลายเนี่ยต้องจัดผมว่าต้องเม็ดส้มนะ R9 เวลาตอกอะต้องเม็ดส้มจริงๆนะถึงจะสุดนะครับโอเคเราไปดูอันดับ2นะครับ อันดับ2ของคนงบเยอะนะครับผมก็แนะนำเป็น อาริงฮาเลนนะครับเอลิงเบลฮาเลนนะตัวนี้ก็คือถ้าเกิดได้ต่อก็ไม่ต้องวิ่งอะครับเพราะว่าดึงมันไม่ล้มครับเพราะตัวมันโคตรใหญ่แล้วสูง 195หนัก 94 นะครับก็ถ้าฮาเลนได้ตอกแล้ววิ่งแซงก็คือไม่ต้องไปดึงมันเลยก็คือปล่อยจอยเลยครับเพราะว่าวิ่งตามไม่ทันแน่นอนแล้วก็เสียบอะไรเนี่ยดึงไม่ล้มแน่นอนครับฮาเลนก็ มีพลังแฝงเพิ่มใหม่ก็เป็นเหนือชั้นนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะต่อโกงมากๆนะถ้าใครเคยเล่นฮาเลนค่อนข้างที่จะใช้ความชำนาญในการเล่นฮาเลนค่อนข้างที่จะยากนิดนึงต้องทำความเข้าใจมันก่อนว่าฮาเลนเป็นตัวที่ชอบลงมาเอาบอลแล้วก็ชอบหายไปจากกองหน้าครับก็แนะนำเล่นหน้าคู่ผมว่าเล่นง่ายครับฮาเลนนะตอกทีก็วิ่งกระจุยกระจายผมว่าเล่นต่อของฮาเลนเนี่ยคือโกงมากๆนะฮาเลนก็เป็นตัวที่ต่อโกงโคตรๆนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอองลีนะครับนี่ครับสำหรับคนที่จะเล่นเอามาเล่นหน้าคู่หรือหน้าเดี่ยวได้นะครับ work rate ของอองลีก็เป็นกลางๆเอามาเล่นหน้าเดี่ยวหรือหน้าคู่ก็ได้นะสำหรับคนที่ชอบอองลีอองลีก็ถ้าเกิดเป็นเม็ดแดงก็จะเล่นตำแหน่ง ST ได้นะครับก็อองลีไม่ต้องพูดถึงนะครับก็ speed เปิดมา 104 ส่วนสูง 188 หนัก 83 ก็คือตอกก็คือวิ่งครับอองลีมันตอกแล้ววิ่งโกงโคตรๆนะด้วยมีแก้เกมกระดักล้ำหน้าแล้วก็มีเลี้ยงเร็วเนี่ยคือโกงเข้าใหญ่ครับเป็นรูปร่างคือโอเคมากครับตอกคือไม่ต้องวิ่งตามนะตัวนี้คือตอกโคตรโกงอองลีนะใครใช้แล้วอยู่แล้วได้ตอกนะอองลีตอกโคตรโกงนะตัวนี้ต้องไปหาจัดกันครับเอามาเล่นปีกซ้ายหรือหน้าก็แจ่มทั้งคู่นะครับอองลีนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น CR7 นะตัวนี้ก็ต่อโกเหมือนกันครับแต่ต้องหาเหลี่ยมดีๆนะถ้า CR7 ได้ต่อก็คือวิ่งไวเหมือนทุกตัวเลยแต่ข้อเสียของ CR7 ก็คือมันจะเรียกเขาเรียกว่าเรียกรอบมาช้านิดนึงแต่ถ้าเกิดได้ตอกแล้ววิ่งสักระยะหนึ่งสัก1วิเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่า speed CR7 เนี่ยอัพสายฟ้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นเม็ดแดงเนี่ยวิ่งยาวๆครับก็คือยาวไปเลยครับ speed ก็100นะผมว่า CR7 เนี่ยเป็นตัวที่มีรูปร่างที่แข็งแกร่งแล้วก็ดึงล้มอะไรเนี่ยยากมากๆครับเวลาเบียดเลยเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงเลยเพราะสภาพร่างกายมันอะไรเนี่ยอะไรพวกเนี้ยคือค่อนข้างที่จะดีเลย work rate สวยด้วยนะสูงต่ำด้วยนะครับเอามาวิ่งตอกเนี่ยสบายครับ CR7 ตอกทีก็ไม่ต้องตามนะถ้ามันได้ตอกนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นชิโนล่า LW นะตัวนี้ก็สามารถเล่นหน้าได้นะครับเนี่ยเล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยวเนี่ยได้หมดเลยนี่ครับถ้าเป็นเม็ดแดงขึ้นไปนะครับก็เล่นหน้าได้นะครับก็ตัวนี้ก็ยังต่อโกงอยู่ ก็ยังมีรูปร่างที่ดีสูง186เนี่ยครับเนี่ยหนัก83ตัวใหญ่แล้วก็มีลูกดื้อเยอะด้วยชิโนล่าแล้วมีพลังแฝงเลี้ยงเร็วอีกก็เวลาต่อก็คือ speed มาไวแน่นอนนะชิโนล่าไม่ผิดหวังครับเวลาต่อคือไวโคตรๆแล้วราคาก็200กว่าล้านเนี่ยไปจัดได้นะหน้าเป้าหน้าคู่เนี่ยได้หมดเลยชิโนล่าและก็อีกอย่างคือมันถนัดสองเท้าด้วยเล่นโคตรง่ายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยิงการส่งบอลเนี่ยการเลี้ยงแล้วก็ความเร็วการต่อเนี่ยสภาพร่างกายก็ดีมากๆชิโนล่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ตัวที่ 6 ผมก็ยังแนะนำเป็นชิโนล่า ST ตัวนี้นะตัวนี้ก็ยังต่อโกงอยู่นะครับสำหรับคนงบน้อยเนี่ยแต่ถ้าเราเล่น rank สูงๆเนี่ยมันจะตอกแล้วมันก็กองหลังเขาก็วิ่งตามทันครับมันจะได้ช่วง speed ต้นแรกๆนะแต่ก็ยังโกงอยู่ถ้าเกิดมีพื้นที่ให้วิ่งยาวๆสักนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดวิ่งไกลๆเนี่ย วิ่งสู้กับแบ็คอะไรเนี่ยผมว่าแบ็คมันวิ่งตามทันแน่นอนนะครับราคาก็90ล้านสำหรับคนงบน้อยเม็ดแดงก็50-60ล้านนะต้องไปจัดได้นะรูปร่างมันดีมากๆแล้วก็ถนัดสองเท้าเล่นง่ายมากๆกับชิโนล่าครับไม่ว่าจะเป็นหน้าคู่หน้าเดี่ยวเดินสบายครับ ถ้าใครงบน้อยก็จัดได้นะครับงบกลางๆนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นโรบินฟานเพอร์ซี่ตัวนี้เลยครับตัวนี้ก็ต่อโกงเหมือนกันครับถ้าเกิดได้วิ่งก็ต่ออะไรพวกนี้วิ่งโกงเหมือนกัน speed 97 นะครับก็เยอะกว่าชิโนล่านิดนึงแต่พลังการยิงคือ 101 แล้วก็แต่ไม่มีเลี้ยงเร็วนะแต่ตอกอะวิ่งไวมากอันนี้จะอารมณ์เหมือนแบบว่าฟอร์โดตอริสล่างโคนนะครับตัวนี้ตอกแล้ววิ่งยาวๆแล้วเท้าซ้ายคือยิงคมมากๆครับราคาอยู่ที่ประมาณ 100M เม็ดส้มนะครับก็ไปจัดกันได้นะสายตอกเนี่ยต้องจัดนะครับตามงบเลยนะครับ ตัวที่ 8 นะครับก็แนะนำเป็นลาเฟลเลอาร่าง ST นะ speed 97 ก็ด้วยรูปร่างสูง 88 นะครับน้ำหนัก 81 นะครับเท้า 45 นะครับ work rate ก็จะเป็นกลางต่ำมีพลังแฝงเลี้ยงเร็วเดือดชั้นแล้วก็ยิงหมัดโค้งอันนี้ก็เล่นหน้าได้ครับหน้าเดี่ยวหน้าคู่เล่นได้หมดเลยสบายครับความใหญ่ของเลอาแล้วก็ speed ที่เปิดมา 97 เนี่ยเวลาตอกเนี่ยวิ่งไวแน่นอนครับมีเลี้ยงเร็วด้วยราคาก็ 70 ล้านค่อนข้างที่จะย่อมเยานะผมว่านะย่อมเยาจัดเลยเอามาตอกเนี่ยงบน้อยเนี่ยจัดได้นะเม็ดแดงเม็ดส้มเนี่ยใครอยากได้กองหน้าแบบต่อโกงๆเนี่ยพวกนี้เนี่ยครับตัวอันดับ8ก็จัดได้ครับราคาย่อมเยาโคตรๆนะครับ ตัวที่ 9 ก็แนะนำเป็นตอเรสใครมีตอเรส15 บาท หรือตอเรส91 อะไรเนี่ยผมว่าจัดได้เลยนะ ผมว่าตัว งบน้อยตัว 88 ก็สามารถจัดได้นะครับ ก็ตอเรสทุกร่าง ผมว่าเวล 30 เมตรส้มคือตอกแล้ววิ่งกระจุยกระจายหมดนะครับ แต่ข้อเสียคือตอเรสมันส่งบอลไม่ค่อยดีนะ แต่นอกนั้นคือดีหมดเลย แล้วก็รูปร่างสูง 186 หนัก 77 เนี่ยผมว่าทุกร่างนะ ไม่ว่าจะเป็นร่าง 15 บาท ร่าง 91 แล้วก็ร่างไอคอนร่างนี้ผมไม่รู้มัน OVR เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วประมาณ 88 89 นี่แหละ ก็พลังแฝงก็จะมีพวกยิงปั่นโค้งเลี้ยงเร็ว แล้วก็ work rate ก็จะเป็นแบบสูงกลางหาช่องดีมากตอเรสนะครับ แล้วก็ด้วยรูปร่างอะไรพวกเนี้ย สมส่วนมากๆสำหรับเหมาะกับคนงบน้อยเนี่ยก็ไปหาจัดได้ครับ คือต่อก็คือไม่ต้องวิ่งตามครับ ใครเล่น rank ไม่ค่อยสูงมากก็ไปหาจัดกันได้นะครับ ตัวสุดท้ายครับตัวที่ 10 นะครับ ก็จะเป็นอีซักนะครับเบสส้มเทพเจ้าแห่งการตอกนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 15 ล้านนะ พลังแฝงก็จะมีพวกเลี้ยงเรียวเหนือชั้นนะครับ ส่วนสูง 192 หนัก 77 ก็หุ่นเดียวกับตอเรส แต่อีซักจะสูงกว่านะครับ หลายเซนเลย แล้วก็ข้อดีของอีซักก็คือเท้า 55 แต่มันไม่มีร่างใหม่ละ พลังมันค่อนข้างที่จะ drop นิดนึงเวลาโดนเบียดโดนกระแทกอะไรพวกเนี้ยก็ต้องอาศัยในเรื่องของการระยะการตอกดีๆครับ ถ้าเกิดมันได้ตอกแล้ววิ่งก็ตามไม่ต้องทันนะครับ เพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างที่จะ bug นะครับ เวลาตอกมันวิ่งไม่มีใครตามมันทันนะครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ มันน่าจะมีพลังแฝงเลี้ยงเร็วด้วยครับ มันทำให้มันไป speed กับบอลได้ตลอดเวลานะเนี่ยครับส่วนสูง192ด้วย มันก็เลยแบบดูแบบ bug นิดนึงนะ ผมว่านะ อีซักก็เล่นค่อนข้างที่จะสบายถนัดสองเท้า ก็ระวังในเรื่องของการโดนชนนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันล้มง่ายมากๆนะ แต่เรื่องของการต่อเนี่ยไว้ใจแน่นอนอีซักเนี่ยการต่อคือโนหนึ่งผมว่านะ การต่อคือโนหนึ่งเลย ก็ไปหาจัดกันได้สำหรับคนที่งบน้อยราคา 15 ล้าน ก็โอเค ประมาณนี้สำหรับตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงใน 10 อันดับแรกนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย แล้วเราก็คอมเมนต์ตัวไหนมันตอกดีบ้างแบ่งปันคนอื่นๆนะครับ ก็มีตัวไหนที่ผมไม่พูดถึงแล้วตอกดีอะ คอมเมนต์ชื่อได้เลยครับ เดี๋ยวผมก็จะไปอ่านแล้วก็ไปคอมเมนต์ได้นะครับ ก็แนะนำคนอื่นๆด้วย ถ้าเกิดไม่มีในนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ